ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาดูการเติบโตต้นกระบองเพชรสักหน่อยนะ แล้วก็จะมีการสุ่มกาชาเล็กๆน้อยๆผมคิดว่า เนี่ยการเปิดไข่อะนะ แต่ part ที่แล้วผมจะจะดูแลเอ่อจะมาลงคลิปเกี่ยวกับอ่าเรียกว่าไง ดูกระบองเพชรของผมมา จะได้ติดสถานะอะไรบ้าง เรามาลุ้นกันว่าจะโดนฟ้าผ่าหรือไม่ ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะลุ้นนะนะ เพราะผมปักไว้ประมาณเจ็ดแปดเสาอะ เสาไฟฟ้า เสารอบฟ้า เออ ไม่รู้เรียกว่าเสาอะไร เอาเป็นว่าเสาลอดสายฟ้าก็แล้วกัน <laughs> หรือว่าสายรอบฟ้า เออช่างแม่ง แล้วว่ามันคือที่ลอดสายฟ้าก็แล้วกัน จบ <laughs> มันจะผ่าให้ผมโดนไหมเนี่ย ดูหน่อยสิ อือหือ ไม่มีวี่แวว โอ้โห ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะได้ไหมฟ้าผ่าเนี่ย มีตั้งหลายอัน อืม ก็ ก็ไม่โดนนะ ขอแม่นๆหน่อยเว้ย แม่นๆหน่อย ขึ้นไปดูที่ผลงานว่าเราจะได้ฟ้าผ่าหรือไม่ ขอสุ่มอันนี้ก่อนนะ สุ่มโดนฟ้าผ่าแป๊บนึง พอ พอ พอดีปรากฏการณ์มันมาพอดี อืม คือผมจะบอกว่าไอ้ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเนี่ย เขาเรียกว่าไง เวลาฟ้ามันผ่าใส่ต้นกระบองเพชรหรือว่าทุกต้นอ่ะ เวลามันผ่าโดนต้นมันจะเรืองแสงใช่ไหม แต่บางต้นอ่ะ เวลาโดนผ่าปุ๊บมันไม่เรืองแสงเว้ย ผ่าแม่นมากจริงๆ คือมันไม่เรืองแสงมันหมายถึงอะไร ก็ ก็นะครับ มันผ่า มันผ่าโดนก็จริง แต่ว่ามันไม่เรืองแสง ยกเว้นว่าคนจะออกเข้าออกใหม่เนาะ เราก็จะ อ่า จะสามารถรู้ได้ว่า มันผ่าโดนแล้วจริงๆอ่ะ ไม่รู้กูจะรีบพูดไปทำไม เออ แม่งเสียงแม่งติดขัดเลยว่ะช่วงนี้ แม่งไอ้ <laughs> กูไม่รู้กูจะบ่นอะไรก่อนดี นี่อย่าผ่าแม่งไม่โดนสักที โอเค รู้สึกว่าเหมือนจะผ่าไม่โดนนะ คิดว่านะ เดี๋ยวลองเข้าออกใหม่ดูก็แล้วกัน เพื่อเป็นการลองเทสดูว่ามันโดนแล้วยัง โอเค หลังจากที่ผมเข้าออกใหม่เสร็จ โอเค มันโดน มันโดนครับ โอเค มันโดนนะ แสดงว่าผมยังมีดวงอยู่ รู้สึกว่าวันนี้มือมันขึ้นว่ะ ต้องสุ่มหน่อยไหม <laughs> รู้สึกว่ามือมันขึ้น ขอดูอันนี้นิดหนึ่ง มันจ้าซะเหลือเกิน โห เดี๋ยวอยากเก็บมาแล้วดูดิว่าราคามันจะเท่าไหร่ ทำไงได้ไม่ได้มีแรคคูนอ่ะ แล้วแบบเราไปสายฟรีด้วย อืม ทำไงได้วะ ขนาดกูยังใช้เออขนาดนี้ ผมยังใช้อันนี้เลย โปรแกรมตัดต่อยังมีตัว เค ขึ้นอยู่เลยนะ <laughs> ยังไม่มีจ่ายเลย ไม่คิดว่า เออ โอเค เอาเป็นว่าผมยังมีดวงดีในเรื่องส่วนสภาพอากาศอยู่ ถือว่ามาไวดีนะ ไม่แย่ อืม ดีดีดี เออ เอาเป็นว่า ผมไม่มีอะไรจะอธิบายทั้งนั้น เอ่อ โปรแกรมอัดคลิปมันเสียครับ อืม แล้วผมก็ไปเปิดไข่มา แล้วบังเอิญเธอได้แมลงปอ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดว่าไงดี part ที่แล้วกูเพิ่งได้ต้นทานตะวันนะ part นี้แมลงปอเหรอ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่าผมอาจจะดวงดีเกินจริงๆก็ได้นะ หรือว่าเลขกาชามันออกง่ายจริง ผมว่ามันไม่น่าง่ายนะเว้ย ผมไปดูคลิปคนอื่นมันหมดไปเยอะอยู่นะ หรือว่าสายฟรีโอกาสได้มันสูงกว่าสายเติมวะ จะพูดงั้นก็ไม่ได้นี่ ของเรามันต้องน้อยกว่าอยู่แล้ว หรือว่าผมเป็นคนที่มีลัคกี้วะ วันนี้ผมว่าผมมีดวงวะ เฮ้ น่าเสียดายนะที่ เออ มันเสียไอ้นั่นน่ะ อ่า อะไรคลิปดีวีโอผมอะ มันลงไม่ได้อะ มัน ผมก็เลยต้องตัดออก มาสุ่มไข่ตรงนี้ โอ้ ผึ้ง โอ้ คือไอเนี่ยผมไม่ ไม่ได้หวังว่าผมจะได้ผึ้งตัวใหญ่เลยนะเว้ย ผมหวังเพียงแค่หวังหมีกับไอ้ผึ้งตัวสีชมพู หวังเพียงแค่สองอย่างเอง มันยังไม่ออกให้ผมเลย กาชานี้ แมลงปอหาง่ายกว่าอีก <laughs> ก็ผมคิดว่า เราได้แมลงปอมาแล้ว อย่างอื่นมันคงไม่ออกให้ผม มันยังเหลืออีก เอ่อ สัตว์ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม เหลือของแมลงปอ มันเหลือแต่ของแมลงปอ เอ้ย ไม่ เหลือแต่ของ อ่า แรคคูน ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมจะเอาแรคคูนมาทำไม เพราะว่าผมเล่นเพียงแค่ ไอ ดี เดียว เพราะฉะนั้นแรคคูนสำหรับผมนะเว้ย มันไม่ได้ดีเลย เพราะว่าเราเล่นคนคนเดียว เรามีแค่คนเดียวอยู่ในเซิร์ฟวี เพราะฉะนั้นแรคคูนไม่มีประโยชน์สำหรับผม เพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะหาแรคคูนนะนะ สิ่งเดียวที่ผมอยากได้คือแมลงปอเท่านั้นเลย แล้วประเด็นคือแมลงปอออกให้ผม โดยที่ผมไม่ต้องไปซื้อจากหลายๆร้านที่เขาขายกันนะ ไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับผม <laughs> แต่ผมเสียดายคลิปผมไม่ได้ โอเค แต่ไหนๆก็มีอยู่หลายฟองอยู่นะสำหรับไข่สุ่มแรคคูนเนี่ย ก็แอบหวังหน่อยว่าผมจะได้แรคคูนสักตัวหนึ่ง เอามาขิงคนดูนะ แต่เอาเป็นว่าผมเปิดตอนนี้ ในปัจจุบันผมก็เหลืออีกไม่กี่โลแล้ว ซึ่งแรคคูนก็ยังไม่ออกให้ผมเว้ย ก็อาจจะไม่มีอยู่สำหรับผมก็ได้นะ ไอ ดี เนี่ย แต่สำหรับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแรคคูนไม่ใช่ตัวเบต้าขนาดนั้นสำหรับผมนะ เพราะว่าผมเล่นคนเดียวอะครับ แล้วผมก็ไม่มีแนวโน้มที่จะสร้าง ไอ ดี อันที่สองมาด้วย อืม สำหรับผม อ่า ถ้าคนเล่นสอง ไอ ดี ก็จะมีประโยชน์มาก โอเค ผมตัดมาในช่วงเวลานี้ แล้วผมก็ เอ่อ ตอนแรกผมก็จะ ก็จะสุ่มแบบเล่นๆคำๆ ยี่สิบโล แต่บังเอิญ เอ่อ เอาเป็นว่าผมจัดฉากกันแล้วกัน <laughs> เออ ผมบังเอิญเว้ย ได้ต้นทานตะวันเพิ่มเป็นต้นที่สอง เอาจริงๆนะเว้ย ผมไม่ได้หวังว่าผมจะได้ต้นทานตะวันเป็นต้นที่สองเลยนะเว้ย แต่บังเอิญแม่งได้มาจริงซะงั้น ตอนอีเวนต์เพิ่งมาพอดีด้วย อืม เดี๋ยวอีกเจ็ดโลอ่ะ สุ่มไปยี่สิบสอง เออ ผมน่าจะสุ่มไปประมาณสิบเอ็ดโลนะ น่าจะได้ ได้เมล็ดทานตะวันมาเพิ่มนะ ตอนแรกผมจะทำ เอ่อ จะลองแบบ มัน มันแบบเราได้ฟักทอง เอ่อ เราได้เมล็ดทานตะวันตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ผมไม่ได้หวังอะไรการจะสุ่มแบบคำๆ แล้วประเด็นคือเมล็ดทานตะวันมาเพิ่ม สายฟรีก็สามารถหาได้เหมือนกันนะเนี่ย มันไม่ได้หายากเลย เมล็ดทานตะวัน แล้วเกมกำลังจะอัปเดตใช่ไหมล่ะ แล้วร้านค้ามันก็จะหาเมล็ดพันธุ์ง่ายขึ้น แสดงว่าผมมีโอกาสที่จะได้ทานตะวันมาอีกต้นแน่นอนเลย ตอนแรกผมไม่ได้หวังว่าผมจะได้ทานตะวันมาเพิ่มเลยนะ แต่ประเด็นคือผมได้มาสองอันแล้วเว้ย ใน ไอ ดี นี้ สองต้น นั่นเป็นต้นที่หนึ่ง นี่เป็นต้นที่สอง ผมหมดคำจะพูดว่ะ พูดให้ใครฟังมันจะมีใครเชื่อวะ จากชาวไร่ที่ปลูกกระบองเพชร ตอนนี้สู่ชาวไร่ปลูกต้นทานตะวันอย่างนั้น เราหรือว่า <laughs> ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าเราควรรื้อแปลงเราทั้งหมดเลยหรือเลยหรือไม่แล้วแบบเดี๋ยวทานตะวันไว้สองต้นไว้ แล้วก็ปลูกอยู่แค่นี้ <laughs> นอกนั้นก็จัดสวนเอา <laughs> เอา moon mango ออกเอาเอาทุกอย่างออกช่างมัน moon melon กูไม่แคร์ครับ คือแค่มีแค่สองอย่างเนี่ยผมว่า ก็รวยจัดแล้วนะ แล้วแถมมีแมลงปอให้ด้วยแมลงปอทอง ซึ่งถ้าเรามีอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีแมลงปอทองซึ่งการันตีอยู่แล้วครับว่า ไอ ดี นี้รวยแน่นอนเลย แค่หนึ่งตัว เราปลูกผักเพียงแค่สามอย่าง <laughs> แค่นี้ก็รวยแล้ว สายฟรีอ่ะ คือ ไอ ดี นี้มันรวยเกินไปแล้วสำหรับผมนะผมว่า ผมได้ของเติมมาทุกอีเวนต์เลยนะเว้ย ของที่แบบเติมน่าจะเสียแบบหลักหมื่น Robux ได้นะ ของพวกนี้อ่ะ ผมคิดว่ามันหลักหมื่น Robux นะเว้ย เผลอๆแม่งเยอะกว่าหลักหมื่นนะเว้ย กว่าจะได้ต้นทานตะวันสักต้นเนี่ย ว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ถ้าผมเข้าไปในเซิร์ฟรวมเนี่ยเขาจะบอกว่ามึงหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ผมจะพิมพ์ว่าไงวะ โนสู Robux อย่างนี้เหรอ มันจะมีใครเชื่อวะ แค่ผมพูดมันยังไม่มีใครจะเชื่อเลย <laughs> แค่ผมพูดมันเอ่อทุกคนจะเชื่อจริงหรือว่า มึงเห็นต้นทานตะวันเห็นแมลงปออย่างเงี้ย พูดบอกว่ามึงได้ฟรีอย่างเงี้ย พูดไปใครจะเชื่อ <laughs> ขนาดผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าว่าตัวเองจะได้ของสายเติมมาถึงสามอย่างแล้วนะ ของแร่นับแมลงปอไปอีกอันหนึ่งก็เป็นสี่อย่างแล้วนะ สำหรับของแร่ที่ต้องเสีย Robux หลักหมื่นขึ้นแหละที่ผมว่า มันจะต้องได้นะ แต่ข้อเสียของสายฟรีอย่างเดียวมันไม่มีสุ่มต้น rainbow ทานตะวัน ก็ถ้าผม มีโอกาสที่จะไปสุ่มของสายเติม ผมว่าผมต้องได้ rainbow แน่นอนละไอดีนี้ แต่ผมคงไม่มีวันนั้นหรอกเพราะว่า จะเอามาทำไมวะ เพราะว่าต้น rainbow มันไม่ได้ทำให้ผลผลิตเป็น rainbow <laughs> เออจะไปหามาทำไมนะ ก็ปลูกไปให้มันเพลินๆได้มาแล้วสองต้นแค่นี้ครูว่าผมว่า ก็รุ่งแล้วครับ ไม่ต้องไปหาอะไรมันยุ่งยาก เออ เออผมเติมอ่าผมจะพูดตามตรงนะ ผมเติมเกมนี้ไปเท่าไหร่เนาะ ผมเติมไปเพียงยังไม่ถึง หนึ่งพัน Robux เลย <laughs> ผมเติมไปประมาณห้าร้อย Robux ได้เนาะ ส่วนต้นไอไอ rainbow ไออะไร อะไรอะต้นโกโก้เนี่ย บังเอิญบังเอิญผมไปกดมั่วๆในในอันนั้นอะไอสุ่มอะไรอะไร ไม่จำกัดอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าไง ร้านค้าที่มันแบบยิ่งสุ่มยิ่งแพงขึ้นเนี่ย <laughs> ผมกดไปไม่กี่ครั้งเองเว้ยประมาณสองร้อย Robux มั้งถ้าผมจำไม่ผิดหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า Robux ผมจำราคานั้นไม่ได้เว้ยแล้วผมก็สุ่มมาแล้วมันก็ได้มาเว้ย แล้วผมก็ปลูกแล้วมันก็ได้เอ่อต้นโกโก้ rainbow เว้ย ซึ่งผมก็ดีใจนะ ผมไปเห็นหลายๆคนปลูกมามันได้แตงโมต้นไผ่อย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะเอาเป็นว่าผมได้ของโชคดีหลายอย่างมากแล้วนะ อ่า ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกสักครั้งหรือเปล่าที่ผมยังจะได้ของพวกนี้ต่อ สำหรับสายฟรีนะ เออเอาเป็นว่าผมเล่นเกมนี้มา ผมยังไม่เสียเอ่อ Robux เยอะอะ โอเค เราขอย้ายต้นไม้หน่อย แล้วอันนี้ก็ตรงใจผมอย่างหนึ่งต้นทานตะวันต้นที่เล็กเว้ย อันนี้คือต้นทานตะวันที่เล็กที่สุดแน่นอน ผมชอบนะต้นไม้ต้นเล็กเนี่ยมันดูแลง่ายเว้ย ส่วนต้นใหญ่ๆแม่งดูแลยาก ขึ้นไปเก็บผลผลิตก็ยาก ยากหมด <laughs> เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวขนาดต้นหน่อย เออเนี่ยขนาดต้นเห็นปะ มันเล็กมาก ไม่ใช่ต้นแบบใหญ่อะ คือมันเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับผม วางตรงนี้เลยก็แล้วกัน เฮ้ย้ายอีกต้นมาหนึ่ง อันนี้น่าจะประมาณสามสิบได้เนาะสำหรับดอกอันนี้ อืม ผมว่า มันใหญ่นะ สำหรับดอกต้นทานตะวันต้นเนี่ย แต่ผมเชื่อว่ามันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมจะต้อง reset อีก จนกว่าที่ผมจะได้พอใจอ่ะ คือไอ้สองต้นเนี่ย อย่างน้อยนะเว้ย ผมต้องได้มากกว่าหนึ่งร้อยโลขึ้นไปเว้ยถึงผมจะเก็บ หรือได้เป็น rainbow rainbow ประมาณยี่สิบผมก็ไม่เอาเหมือนกันสำหรับต้นทานตะวันเนี่ย เพราะว่ามันมีสองต้นเว้ย ขั้นต่ำที่มึงต้องได้อย่างน้อยอ่ะ มึงต้องใหญ่กว่าไอ้ข้างๆเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันต้องใหญ่กว่าเว้ยไอ้ต้นทานตะวันเนี่ย ปกติดอกมันก็ใหญ่ แต่ผมรู้สึกว่าสำหรับไอ้ต้นทานตะวันเนี่ย มัน มันอะไรนะ อ่า มันรับน้ำสปริงเกอร์ได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าสปริงเกอร์ในช่วงนี้จะมีคนทำ bug ได้เนาะ ซึ่งผมก็รู้นะว่ามันต้องทำยังไง มันต้องใช้เต่าใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ผมเจอ bug ที่เด็ดกว่านั้นสำหรับสปริงเกอร์เว้ย อันเนี้ย ตึงจริง แต่ผมไม่แน่ใจวิธีทำเท่าไหร่ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้แหละหนีละ